โอเคนะฮะก่อนที่จะเริ่มกันนะผมขอย้อนความหลังกลับไปตอนที่เกม Killing Floor เนี่ยกำลังฮิตหรือบูมสุดๆ เออถ้าผมจำไม่ผิดมันมีอยู่ สอง ช่วงที่ฮิตกันมากๆเลยนะก็จะมีช่วง อีเวนต์ Summer Sideshow นะเป็นช่วงอีเวนต์แรกๆของเกม Killing Floor สอง เลย น่าจะประมาณช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ได้นะเป็นช่วงที่บูมมากแล้วก็เออคนเริ่มฮิตแล้วก็รู้จักเกม Killing Floor ภาค สอง มากขึ้น แล้วก็ช่วงอีเวนต์คริสต์มาสนะช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกัน อันนี้ส่วนตัวผมคิดว่าบูมสุดแล้วล่ะ ถ้าที่ผมจำได้คือช่วงนั้นคนเล่นเยอะมาก ประมาณเกือบ ห้าหมื่น คนเลยทีเดียว แบบตีกลมๆ แล้วก็ล่าสุดก็คือช่วงนี้เลยนะฮะตอนนี้ก็เกมเปิดให้เล่นฟรี แต่ว่าน่าจะหมดหมดเล่นฟรีไปแล้วล่ะนะหรือแต่หรือแต่ช่วงลดราคา เรียกได้ว่าราคาเกมของ Killing Floor สอง นี่คือถูกกว่าข้าวจานหนึ่ง ซึ่งเอ่อคนก็กลับมาเล่นมากขึ้น นี่ก็สองสามหมื่นคนแล้วนะในช่วงนี้ แล้วก็ปีนี้นะฮะมันก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะคือทาง Developer เนี่ยเขาได้มีการ live stream ใน Twitch แล้วก็มีการปล่อยคลิปครบรอบ สิบห้า ปีเกม Killing Floor ออกมาให้ดูนะฮะซึ่งถามว่ามันน่าตื่นเต้นไหม บางคนอาจจะตื่นเต้นนะฮะ แต่ส่วนตัวผมหรือคนอื่นๆอีกหลายคนอาจจะดูแบบเฉยๆนะถ้าให้ผมพูดตรงๆนะ แต่ยังไงก็ตามในคลิปนี้มันจะมีพวก leak ของเกม Killing Floor สาม นะครับพวกภาพคลิป gameplay ภาพดีไซน์ ยู ไอ Interface ก็ในคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์ แล้วก็พูดถึงเอ่อ leak ของเกม Killing Floor สาม จากเท่าที่เห็นในตอนนี้นะฮะ โดยอันนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงที่เขา stream ใน Twitch นะครับ เพราะว่าอันนั้นก็เป็นแค่ที่เขาเล่นกันเองเฉยๆนะฮะ แล้วก็แจกของนิดหน่อย มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนของที่ตัวของ Developer เกมนี้นั้นเขา stream นะครับไม่มีอะไรมากเลย ก็มาเริ่มกันที่ในส่วนของ map แผนที่นะของเกม Killing Floor สาม นะเท่าที่เห็น ก็อันนี้จะเป็นภาพ art นะที่คนทำเกมเนี่ยเขาได้ร่างเอาไว้นะครับ ก็คือเหมือนกับภาพ art ในเกม Killing Floor สอง นั่นแหละนะก็มันจะเผย detail ว่าเออในเกมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะลักษณะ map เป็นยังไงนะส่วนใหญ่เขาจะวาดภาพ art นี้ออกมานะซึ่งเออมันก็น่าสนใจมากนะน่าสนใจมาก เพราะว่า map เนี่ยมันมีทั้ง map indoor แล้วก็ outdoor นะ และส่วนใหญ่เท่าที่เห็นในภาพเนี่ยจะเป็นด่านกว้างเท่านั้นเลยนะ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันต้องมีด่านนี้แน่นอนนะก็คือด่าน Biotic Lab ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็น map ตามภาพนี้นะแน่นอนครับด่าน Biotic Lab คือด่าน signature ประจำเกม Killing Floor อยู่แล้วนะขาดไม่ได้ เออแล้วก็ อี map นะ อี map ที่ผมพอจะคาดเดาได้ก็คือ map นี้นะฮะทรงมันจะคล้ายๆเหมือนด่าน Outpost ในเกม Killing Floor สอง แล้วก็อีกภาพหนึ่งที่เป็นภาพ art นะครับ อันนี้จะเป็นภาพที่มีกลุ่มผู้รอดชีวิต เออมีตัว Fleshpound นะ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นบอส King Fleshpound แน่เลยนะ เพราะตัวมันใหญ่มากนะ แล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่เป็นหิมะ มีฝูง Horde เซต แล้วก็ผู้รอดชีวิตที่ถือ flamethrower ด้วยนะ ซึ่งเออดีไซน์ art มันก็น่าสนใจมากนะ คือแค่เห็นภาพ art เนี่ยผมก็ตื่นเต้นอยู่พอสมควรเลยว่าเออในเกมจริงมันจะเป็นยังไง ลักษณะของ map มันจะตาม concept art ที่เขาได้ร่างไว้หรือไม่นะก็ต้องเออคอยดูนะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีในส่วนของระบบ mechanic ในเกม Killing Floor สาม ด้วยนะที่เขาได้เออ แสดงในคลิปนะอ่ะระบบ Gore เลือดสาดมีแน่นอนนะแต่สิ่งที่ใหม่มากสำหรับเกม Killing Floor ภาค สาม คือ ผีมันพังกำแพงได้นะแล้วก็ทะลุกำแพงได้ด้วยนะอย่างที่เห็นในภาพ แล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่าผู้เล่นอย่างเราเนี่ยก็สามารถพังกำแพงได้เช่นกัน แต่จากเท่าที่เห็นในคลิปนี้คือมันคือตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้คือ footage ของเกม Killing Floor สาม จริงๆนะเออไม่ได้มาจากเกมอื่นเลยนะก็อยากให้ผู้ชมลองเดาดูนะว่าไอตัวนี้เนี่ยไอตัวที่มันวิ่งสี่ขาเนี่ยมันคือตัวอะไรนะส่วนตัวผมเดาว่าน่าจะเป็นเซตตัวใหม่ เพราะว่าในบรรดาเซตหรือผีปกติทุกตัวในเกมนี้เนี่ยคือมันไม่มีตัวที่มันวิ่งสี่ขาได้นะก็ผู้ชมก็ลองเดาดูนะฮะว่ามันคืออะไร แล้วก็ mechanic อย่างหนึ่งนะฮะคือตัว Crawler สามารถไต่กำแพงและเพดานได้นะอ่าอันนี้รู้ๆกันอยู่เป็น Crawler เวอร์ชันอัปเกรดจากภาคก่อนแน่นอน detail ต่อมานะฮะอันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูบนผ่านอาจจะไม่เห็นนะก็คือตัว Husk นั่นเองนะตัว Husk ในในถ้าที่เห็นในคลิปเนี่ยมันมีการโจมตีรูปแบบใหม่ ซึ่งในคลิปเนี่ยถ้าผมเดาไม่ผิดนะ มันมีการโจมตีอยู่ สี่ รูปแบบด้วยกันนะอย่างแรกคือการยิงลูกไฟอ่าแน่นอนอยู่แล้วนะพ่นไฟได้เมื่อตัว Husk มันประชิดตัวผู้เล่น ก็จะพ่นไฟระยะประชิดเหมือนภาคเหมือนกับภาคสองนั่นแหละอย่างที่สามคือมียิงแบบย้อยด้วยนะเหมือน mortar ก็ตามคลิปนี้เลยนะ แล้วก็แบบที่ สี่ คือท่า suicide ก็คือวิ่งมาระเบิดใส่ตัวผู้เล่นนั่นเองนะอันนี้ถ้าใครที่เล่นภาคสองบ่อยก็น่าจะรู้ดีนะว่าเออเวลาที่ Husk มัน suicide ใกล้เราเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะคือโดนทีเดียวตายได้เลยอ่ะเออแต่ของภาคสามนี่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคือตัว Husk เนี่ยขนาดหัวขาดแล้วแต่มันวิ่งมา suicide ใส่เราได้เลย ซึ่งผมก็อยากรู้ว่าแล้วเราจะรอดยังไงวะต้องยิงตัวให้ตายอ่ะเพราะอย่างที่เห็นคือขนาดยิงหัวขาดแล้วมันยังไม่ตาย แล้วก็ในคลิปยังเผยให้เห็นระบบ Take Down ด้วย Quick Time Event นะจริงๆผมว่าไม่น่าใช่โหมด Take Down นะอันนี้ถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นในกรณีที่ตัวพวก Clot กี้กี้จับเรามากกว่านะไม่ให้เราหนีไปไหนได้ ซึ่งถ้าเป็นในกรณีของภาคสองเนี่ยแค่ยิงหรือว่า bash เนี่ยก็คือหลุดละนะแต่ของภาคสามนี่คือต้องขนาด Quick Time Event เลย คือถ้ากดพลาดนี่มีเสียเวลาแน่นอนนะแล้วก็ไหนจะโดนผีลุมถึงอีกลำบากมากขึ้นไปอีก แต่อันนี้น่าสนใจกว่านะก็คืออย่างที่เห็นในภาพเลยนะหน้า ยู ไอ Interface ของตัวผู้เล่น ซึ่งมันบอกเราได้หลายอย่างมากเลยนะอย่างแรกเท่าที่เห็นคือในตัวเกมภาคสามเนี่ยจะใช้ระบบนำทางเป็นแบบเข็มทิศไม่ว่าจะไปตามหาร้านค้า trader หรือว่าตำแหน่ง Objective นะใช้ระบบเข็มทิศเพราะว่ามันมีบอกตำแหน่งด้วยนะครับบอกเป็นตำแหน่งตัวเลขเผื่อในกรณีที่แบบเราเล่นกับเพื่อนเงี้ยเออแล้วก็บอกตำแหน่งนู่นนี่นั่นได้นะด้วยตัวเลข ซึ่งมันก็โอเคแหละเออสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ว่าเออบางคนอาจจะไม่ชินแบบระบบเข็มทิศอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครที่เล่นเกมพวกแนว Open World เอาตัวรอดเงี้ยน่าจะน่าจะชินอยู่แล้วนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วก็มีบอกเลเวลใส่อาชีพรวมถึงจำนวน wave จำนวนผี บอกเป็น interface ไว้ที่มุมซ้ายบนนะอ่านี่ก็คือโหมด Survivor แหละ เดาไม่ยากนะครับเป็น wave มุมซ้ายล่างก็จะเป็นจำนวนเลือดจำนวนเกราะจำนวนเงินนะฮะส่วนมุมขวาล่างก็เป็นจำนวนกระสุนระเบิดก็ตามนี้นะแต่มันยังไม่หมดนะแต่มันยังไม่หมด ยังมีในคลิปอีกส่วนหนึ่งที่มันบ่งบอกได้หลายอย่างเช่นกันนะนั่นก็คือตัวโหมด Objective ซึ่งมันน่าสนใจมากเลย คืออย่างน้อยเนี่ยผมก็แอบคาดหวังไว้นะ ว่ามันจะเป็นโหมด story เนื้อเรื่องผสมกับ Objective อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นโหมด Objective จ๋าเลย ก็อยากให้มันเป็นเหมือนกับเกม Helldiver ก็ยังดี แบบมี Objective มี quest เสริมที่มันหลากหลายอย่างนี้เออ และจากในภาพนะมันก็จะมี detail เพิ่มเติมอีกนะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตที่ ยู ไอ Interface ด้านล่าง เราได้เลยนะครับ ภาค สาม นะ เข็ม heal syringe มีจำกัด อันนี้ผมเดาส่วนตัวนะ เพราะว่าถ้าเราสังเกตจากเออตรงซ้ายล่างเนี่ย ที่มันมีเหมือนหลอดเข็มฉีดยานะ ที่มันมีตัวเลขบ่งบอกด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นจำนวนเข็ม heal หรือว่าตัว recharge เข็ม heal อันนี้ถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันยังไงก็บอกได้นะว่ามันเป็นจำนวนเข็มหรือว่า recharge เข็ม heal ส่วนทางด้านขวาล่างนะฮะก็จะมี interface บ่งบอกแหละเออก็จะมีไฟฉาย อันนี้ก็เดาได้ไม่ยากนะฮะก็คือแบตเตอรี่ไฟฉายนั่นแหละ แล้วก็มีจำนวนระเบิดที่ใช้ และถัดมาอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไร แต่ถ้าให้เดานั้นน่าจะเป็นเหมือนกับ skill ที่มันติดตัวเรา เหมือนกับออก ulti อะไรประมาณนี้ เป็นปุ่ม skill ประจำตัวนะ และอันสุดท้ายนี่ถ้าให้ผมเดา น่าจะเป็นเครื่องมือ gadget นะที่ผมคิดว่ามันเป็น gadget แหละ เออ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมได้สังเกตจากในคลิป มันจะมีตั้งแต่ที่ตัวผู้เล่นมันใช้ zipline ได้ อย่างกับตัว Pathfinder ในเกม Apex Legends นะเออ แล้วก็มี shield barrier ด้วยนะที่เอาไว้กันอะไรสักอย่างหนึ่งนะไม่รู้ว่าเป็น gadget หรือว่าเป็นในส่วนของ quest ในเกม แล้วก็มีโดรนนะอย่างที่เห็นในภาพนะซึ่งผมก็เดาได้ว่ามันก็คือระบบเครื่องมือ gadget นั่นแหละ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นได้จากในเกมนะนั่นก็คืออาวุธนั่นเองนะอาวุธในเกมเนี่ยจะค่อนข้างไปทางธีมแนวไซไฟอนาคตแน่นอนนะเท่าที่เห็นในคลิป ยกตัวอย่างก็อย่างที่เราเห็นนะอันนี้ก็คือน่าจะเป็นปืนทรง bullpup แต่ออกแนวไซไฟหน่อย หรือจานนี้ที่ผมเดาว่าน่าจะเป็นปืนทรง SCAR-H แต่ออกแนวไซไฟหน่อยเออไม่หน่อยแล้วล่ะ แล้วก็อีกปืนหนึ่งที่เราเห็นนะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือปืนอะไร แต่ดูทรงแล้วมันน่าจะแรงใช้ได้เลย แล้วก็detail อื่นๆตามที่เห็นในคลิปนะก็จะมีตัว Siren นะเออผมลืมบอกไปเลยนะในภาพนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตที่ซ้ายบนอีกรอบหนึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นโหมด Endless นะเพราะว่ามันมีเลขจำนวน wave กับจำนวนผีตามภาพเลย ที่แบบตัวเลขมันไม่บอกการจำกัด wave อ่ะคือมันบอกแค่จำนวน wave กับจำนวนผีแค่นั้น แล้วก็ตัว Bloat นะฮะอันนี้จากที่ผมเห็นในภาพเห็นมีก้อนไขมันที่หลังอ้วนๆแบบนี้ ถ้าให้เดาเป็นตัวอื่นก็คงเดาไม่ได้แล้วล่ะฮะ อันนี้คือตัว Bloat แน่นอน ก็ตามนี้นะฮะ นี่คือทั้งหมดในส่วนของ Leak Detail ในเกม Killing Floor สาม นะฮะ จากคลิปครบรอบ สิบห้า ปีเกม Killing Floor ที่ทาง dev ได้ปล่อยออกมา ซึ่งจากเท่าที่ผมดูมาทั้งหมดนี่ก็เออ มันก็ดีงามอะนะ ทั้ง gameplay ทั้งระบบ mechanic ที่มันแปลกใหม่น่าตื่นเต้น รวมถึงตัว UI ของผู้เล่นด้วยนะ ที่ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะดูเหมือนของเกม Payday สาม ไปหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีอยู่ แต่มันก็ยังมีความน่ากังวลอยู่เหมือนกันนะ เหมือนกับที่ผมกับใครหลายคนก็คิดว่าน่าจะกังวลเหมือนกันแหละนะว่ามันจะตกม้าตายเหมือนกับเกม Payday สามไหมหรือเกมมันจะออกมาดีแค่ไหนนะซึ่งพูดตามตรงนะครับผมก็กังวลเหมือนกันแหละนะเพราะว่าจากเท่าที่ผมดูคลิปนี้เนี่ยตอนแรกก็ตื่นเต้นนะฮะแต่พอดูซ้ำอีกรอบสองรอบมันกลับรู้สึกเฉยๆอะเออมันมันมันเหมือนแบบไม่ได้มี Impact อะไรมาก อีกอย่างหนึ่งคือตัวเกม Killing Floor เนี่ยตามที่ผมได้พูดไว้ในตอนต้นคลิป คือเหตุผลหลักที่คนกลับมาเล่นเกม Killing Floor เนี่ยแล้วกลับมาเล่นเยอะขึ้นมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกคือเกมมันลดราคาหรือมันแจกฟรีนะ ส่วนอย่างที่ สอง คือเล่นเพื่อแก้เบื่อฆ่าเวลาไปเรื่อย คือต้องบอกก่อนนะครับคือเกม Killing Floor เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณเล่นจนเวลตันแล้ว มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะเออนอกจากจะหา map หรือ mod workshop เล่นไปเรื่อย ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุที่ผมเชื่อว่าหลังจากที่เกม Killing Floor สอง เนี่ยมันหมดช่วงเล่นฟรี หรือว่าช่วงลดราคาแล้วเนี่ยคนมันก็จะค่อยๆทยอยหายไป ซึ่งมันก็น่าห่วงพอสมควรเลย แล้วก็มันทำให้ผมต้องคาดหวังกับภาคสามมากพอตัวเลย คืออย่างน้อยอะผมคิดว่าผมอยากให้กระแสเกม Killing Floor อะเหมือนกับเกม Helldiver นิดหน่อยก็ยังดีนะโอเคนะก็นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะฮะผมบ่นมามากพอสมควรแล้ว ก็ยังไงนะฮะถ้าผมพลาดอะไรไป หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์กันได้นะฮะที่ใต้คลิป โอเคนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะมา